ครับนี่คือบรรยากาศชายหาดอ่าวนางนะครับในพื้นที่หมู่สองตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวลงไปตรวจสอบบริเวณหาดอ่าวนางนะครับหลังจาก เอ่อดับแจ้งว่ามีหอยตะเภานะครับ ตัวเกิน พัดเข้ามาเต็มชายหาด ซึ่งหลัง จากทราบข่าวแล้วก็ได้เดินทางไปดูนี่ก็คือพบชาวบ้านนะครับที่มาในตอนเช้า กำลังนั่ง ใช้อุปกรณ์เป็นตะกร้อนะครับเกี่ยวห้าหอย ที่อยู่ใต้ พื้นทรายนะครับจุดสังเกตก็จะเห็นว่าเป็นรูนั่นคือตัวที่ห้อยอยู่นะครับ ตอนนี้มีชาวบ้านบางคนนักท่องเที่ยว ที่ อยู่ในพื้นที่ที่มาปักป้อนอยู่ก็ได้เห็นชาวบ้านหาหอยก็เข้าไปดูนะครับมีหอยเสียบ ครับหอยเสียบมีหอยเสียบด้วย นะครับนี่คือยังไม่ได้ล้างตัวเล็กๆนะครับเป็นหอยสองฝา ก็จะมีหมอยส้มหมอยกนี่คือหอยตะเภานะครับ หอยตะเภา ตัวเท่าประมาณ สองถึงสาม นิ้ว นะครับนี่บริเวณหน้าหาดอ่าวนาง เป็นจุดพักผ่อนของนักท่องเที่ยวนะครับ ช่วงเช้าวันนี้ อย่างน้อยนะครับอย่างน้อยหอย มีชาวบ้านมาหมาค่อนข้างที่จะอย่างน้อยต่างจากเมื่อวานนะครับมีหอยหอยตะเภา นะครับอันนี้หอยไม่แน่ใจหอยอะไร เรียกชื่อไม่ถูกนะครับ เอ่อก็ที่ชาวบ้านได้มาดูกับตัวใหญ่อ้วน เมนูก็สามารถทับในรักได้นะครับเด็กก็มีความสนุกสนานในการหาหอยรวมกับแม่นะครับ นี่ก็นักท่องเที่ยว ก็เดินหน้า นะครับจากเห็นชาวบ้าน เที่ยวห้าอยู่ก็เลย ลองหาตรงนี้นักท่องเที่ยวชาวจีน ชาวต่างชาติที่เดินมาเห็นก็ก็ดูนะครับบางคนก็จะใต้รูปใต้ได้ไหว ชาวบ้านก็มีไม่เยอะวันนี้ไม่เยอะต่างจากเมื่อวาน นะครับต่างจากเมื่อวานเมื่อวานช่วงเย็นนี่ช่วงเช้าน้ำกำลังขึ้นแต่ว่าขึ้นช้านิดนึงวันนี้ ครับในช่วงเรม เอ่อสิบสามค่ำ ช่วงน้ำขึ้นประจำเดือนดวงน้ำน้ำยังจะขึ้นนะครับปัดเอาหอยเข้ามาแล้วก็ เอ่อหลังจากน้ำลง ก็ติ่งหอยพวกนี้ไว้ ถึงจะฟังตัวตามใต้พื้นทรายนี่ล้างล้างน้ำทะเลแล้วนะครับตัวสวยนี่จะเอาไปดองนะครับดองชาวบ้านนิยมดอง นี่พวกเรือที่จะไปดาวไดเลยนะครับ ก็นักท่องเที่ยวจะเดินขึ้นตรงนี้เพื่อที่จะ เดินทางท่องเที่ยวไปยังหาดไดเลนะครับ นี่บรรยากาศเมื่อวานนะครับเมื่อวานที่มีชาวบ้านได้ใต้วาย คณะที่ว่าชาวบ้าน เยอะแยะนะครับที่มา ลงพื้นที่หาหอย จะเห็นว่าบางคนหิ้วตุ้งเดินไปตามชายหาด นะครับเดินตามชายหาดเก็บได้เห็นว่าประมาณนี้ได้ประมาณ บางคนได้เกือบสิบกิโล มีพ่อค้าตีรูก้าวนะครับ มารับซื้อตึงหน้าหาด นะครับมีชาวบ้านใต้อยู่ไกลๆนะครับ อาจจะสั้นนิดเนื่องจากน้ำ น้ำทะเล ค่อนข้างที่จะ ปริมๆชายหาด คือคนใต้ก็กลัวรองเท้าเปียกก็ไม่กล้าลงมา
ดูเลยครับดูเลยครับเต็มหมดเลยครับหากัน
เห็นไกลๆนี่คือตั้งนักท่องเที่ยวตั้งชาวไทย
ดำพืชหมดเลย
ต่างชาติเห็นก็ลงมาช่วย
ทั้งหาไว้ทั้งหมดเลยก้มๆไปเลยอยู่ดูได้เลยครับ
เก็บ กันดู เป็นวิธีของชาวบ้านในช่วงนี้นะครับ
ต่างร่างต่างไต้เลยครับเลยครับนะครับ
หน้ามรสุม จะมองเห็นไกลๆนะครับ อาจจะสั้นนักนิดนึง เดี๋ยวมาฟังนะครับฟังฟังชาวบ้าน จะนุยนะครับจะนุยคนอ่าวนาง จะเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเป็นมายังไง
ทำไมมันขึ้นเยอะช่วงนี้ครับ
ไม่รู้กัน แต่มันเป็นยากหรอกบางทีมัน
ขึ้นมากี่วันแล้วนี่
มาสักสามคำแล้วเลยมาก อะ
ต่ำต่ำไม่ร้อยอะจ๊ะ
แต่เพื่อนหมาแก้วก็ไม่อยากเอาไปกินนี่เขาก็ถือเลยนี่ป้าแพ้คนโตมาวันนี้กัน
อ๋อโลโลเท่าไรนะ
โรเซ่โรยมั่ง ข้ามโรยมั่งบางคน
เป็นไรเนาะ ค่อยค่อยเลย
ค่อยพอ
ค่อยเป่าเนาะ อืม
มันก็ย่างนี้มันขึ้นตุกเอ๋เนาะ
แต่ช่วงนี้เลยนะถ้าขึ้นนะ
ค่ะ